สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็กำลังเดินทางไปบุรีรัมย์นะคะ นี่จ้าเราก็จะพาไปชม หลังสวนหลังบ้านนะคะ ว่าคุณยายปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ เราไปลุ้นกันเลยนะคะ แล้วก็ฟังดนตรีเพราะๆไปด้วยกันนะคะ ไปกันเลย นี่ค่ะก็มะละกอนะคะ หลังบ้านคุณยายนะคะ คุณยายวัย 84 นะคะ 84 ปีนะคะ ขยันมากเลยนะคะ ปลูกผักปลูก ที่ของกินได้เนาะหลังบ้านนี่ค่ะ เวลานี้ประมาณช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นเนาะ ก็กำลังจะทำกับข้าวกันเนาะพี่ก็เลยไปถ่ายคลิปหลังบ้านไว้นะคะ นี่บรรยากาศช่วงยามเย็นนะคะนี่ค่ะ ผักเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็ มีกะเพราเนาะกะเพราแมงลัก ผักชีใบเลื่อยอะไรเงี้ยผักสวนครัวนั่นแหละค่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตะไคร้ กล้วยอะไรเงี้ยมีหมดนะคะ หลังบ้านคุณยายนะคะ ยายขยันมากเลยนะคะ แข็งแรงนะคะคุณยายแข็งแรงนะคะปลูกผักปลูกอะไรก็ขึ้นงามไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นกะเพรานะ ใบกะเพราเนาะ ค่ะแล้วก็จะเป็น ตะไคร้นะคะตะไคร้ก็งามงามนะคะตะไคร้บ้านๆมันจะหอมกว่านะคะ กับตะไคร้ที่เขาแบบใส่ปุ๋ยใส่อะไรแบบหัวใหญ่ๆนะไม่หอมนะคะ ไม่เท่ากับตะไคร้บ้านๆเรานะคะหัวเล็กๆมันจะหอมนะเวลาเราใส่แกงเนาะ อันนี้เป็นบ้านคุณยายนะคะคุณยายเนาะ ก็มากับพี่เขานะคะพี่ข้างบ้านนะ ก็เลยกระโดดขึ้นรถพี่เขามาเที่ยวด้วยนะคะ อยู่บ้านก็เบื่อนะคะพี่ก็เลยมากับพี่เขานะเคยมา ประมาณ3ครั้งนะคะอันนี้ครั้งที่3นะคะที่มาบุรีรัมย์เนาะ บุรีรัมย์นะคะ อำเภอบ้านกรวดอะไรนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นผักชี ฝรั่งนะคะแบบนี้หอมนะคะอันนี้ก็เป็นต้นขิงนะคะขิงนะคะ ต้นขิงนะคะงามมากเลยนะคะใบก็อร่อยนะเอาใส่ซุป หน่อไม้ทางภาคเหนือเขาจะใส่นะคะอันนี้ก็ แมงลักนะคะมีแต่ผักงามๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ท้ายๆมีของดีนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหนเราต้องไปลุ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะเป็นผัก เป็นพริกค่ะพริก อันนี้ก็จะเป็นบอนเนาะ นี่แหละ โอ้ยอากาศดีมากนะคะโอ้ย นี่หลังบ้านหลังบ้านนะ ก้อนเมฆก็สวยงามนะคะแสงตะวันริบหรี่ <laughs> นี่ค่ะบอนคุณยายก็ปลูกไว้นะคะนี่เป็นระเบียบ <laughs> มีวินัยมากเลยนะคุณยายปลูกผักนะคะเป็นแถวๆเลยนะคะนี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะข้างๆขวามือก็จะเป็นบ้านอีกพี่คนนึงนะ ที่เราไปจับกบกันนะคะก็เดี๋ยว คลิปต่อไปป๊อปปี้จะเอามีกบลงด้วยนะคะนี่ค่ะแล้วก็มะพร้าวนะคะ เดี๋ยวไปชมตามบรรยากาศนี่เลยนะคะ นี่จ้า ก็เป็นผักสวนครัวเล็กๆ ของคุณยายวัย 84 ปีนะคะ ก็ได้ไปโอกาสได้ไปเยี่ยมหาคุณยายเนาะ นี่ค่ะ ก็ผักงามๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นผักชีลาวแล้วก็ตะไคร้ ผักชีใบเลื่อย ตะไคร้นี่ค่ะ เรามาย่างปลารดกันนะคะ นี่ค่ะ โลละ 250 นะคะ หมักเกลือเรียบร้อยแล้วก็มาย่างค่ะ นี่ค่ะ มื้อเย็นเรานะคะ ไปถึงไปย่างปลารดนะคะ ปลารดโลละ 250 นะคะ ปลาธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ก็ตั้งวงแล้วแกงเห็ด ยำก้อยหอยอะไรนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกกำลังใจนะ